ให้พี่ตุลตอบดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวให้ผู้ชายพูดดีกว่า
คุณว่าไงคะ
ยังจริงๆยังไม่มีครับเอ่อ
เออ
ก็ณณตอนนี้ปัจจุบันนี้คือ ทางทางเราเนี่ยผมผมได้เรียนกับคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว อ่าแล้วก็พอดีคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเดี๋ยว เป็น รอโอกาสรอจังหวะที่เขา เขาเขาพร้อมมาเดี๋ยวเขาจะไป ดำเนินการเองใช่
ครับแต่ยังไม่ได้มีการสู่ขอแบบเป็นอย่าง
ยังครับก็ก็
ยังค่ะยังค่ะ
ทางการ
รอผู้ใหญ่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
อืมซึ่ง
อืม
อืม
เขาจะไปดูฤกษ์ให้เราอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
คือน่าน่าจะเป็นเรื่องไปไปคุยกับทางบ้านของน้องหญิงก่อนมากกว่าครับ
ครับ แต่ทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครได้ดูฤกษ์ให้ใช่ไหมครับแต่ว่าไป
ยังค่ะยัง
ยังครับ
ไปข่าวฤกษ์ก่อน
คือผมว่าคงคงต้องคุยกันก่อนแล้วถึงค่อยไปดูฤกษ์
ใน step ต่อไป
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เราทั้งคู่คือพร้อมแล้วแหละ
ก็เราก็คุยกันแล้วก็ คือเราเราก็เป็นเด็กเราก็มีความคิดด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แต่ว่าเรื่องอนุญาตอะไรก็ต้องรอทางผู้ใหญ่เขาตัดสินใจ
ต้องงงไหมครับอยู่ดีมีข่าวว่าปลายปีได้ฤกษ์แต่งเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแหละแต่ว่าก็ก็ตกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกวันนี้ไปเลยละกันว่ายังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเรื่องของเราก็ถามว่าคุยกันก็คุยกันอยู่ตลอดเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวค่อยบอกละกัน
ครับ
อืมจริงๆมีกดดันบ้างไหมคนลุ้นมากเชียร์มากอยากจะให้เร็วๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ได้
กดดันไหมตอนนี้ชินแล้วว่าเฉยๆแต่ก็
จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของคู่รักดาราหลายๆคู่ที่ก็จะโดนโดนถามเรื่องประเด็นนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นก็ชินแล้วเนอะเป็นดาราใช่ไหม
ครับ อืม
อืมไม่ดารา
หรือว่าเป็นเพราะว่าคู่เราไปเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเข้าใจผิดว่าไปดูเรื่องตรงเรื่องแต่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืมก็ก็ไม่ได้เข้าบ่อยครับวัด
อย่าง
ก็ไม่ได้เข้าบ่อย ส่วนใหญ่อยู่ตามสวนลุมใช่แล้วก็
วิ่งนะไม่ใช่
แล้วก็แบบเอาน้ำลงน้ำแดงไปไหว้ <laughs> ไม่ใช่ก็
เจ้าที่เหรอ
เจ้าทงเจ้าที่ศาลอะไรอย่างงี้ค่ะ
ศาล
อืม
ค่ะ
จริงๆสองปีมันโอเคหรือยังกับคู่ของเรา
ถือว่าลงตัวไหมคะ
ก็ มันพูดยากครับมันสองปีจะบอกว่า เร็วก็เร็วจะนานก็นานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ยังมีหลายๆอย่างที่เราเราคบกันแล้วก็ยังเรียนรู้กันไปมีบางอย่างที่แบบเออเรายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของของคู่ ครับก็คือ ก็คงเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแต่ว่าไอโอกาสที่จะจะเริ่มต้นชีวิตคู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ผมว่าให้เป็นเป็นไปตาม step ตามขั้นตอน
อืม
ไม่น่าเกินปลายปีหรือปีหน้า
โอ้ตอบไม่ได้หรอกค่ะยังพูดไม่ได้จริงๆยังตอบ
มันพูดไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เลยจริง
แต่ทางผู้ใหญ่ได้มีการแบบว่าตัวของผู้ใหญ่ของครอบครัวเองเนี่ยมีได้บอกไหมว่าจะนัดว่าอะไรอย่างเงี้ยได้มี เพื่อจะไปคุยกับครอบครัวพี่หญิงอะไรอย่างเงี้ยได้มีแบบ
ยังครับก็ เพียงแต่เราก็บอกก็รอเดี๋ยวรอ คิดว่าถ้าทางผู้ใหญ่พร้อมก็คงคงจะบอกมาอีกที
อืมจริงจริงๆเขามีเร่งเร่งหรือถามถามไหมครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไหนครับ
ๆ
ไม่มี
ทางทางทางฝั่งของเราเองอะทางคุณแม่มียังไงบ้างคะ
คุณแม่เหรอก็แม่เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่ทางฝั่งพี่ตุลเลยใช่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไปกดดันหรืออะไรเขาอะไรเงี้ยจริงๆโดนถามไปเยอะหญิงก็รู้สึกกดดันแทนเขานะเพราะเขาเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ระหว่างเราเราก็ดูแลกันมาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันไปอย่างนี้ได้เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรมีปัญหาอะไรกันมันก็คงไม่ไม่มีอะไรที่แบบยุ่งยาก
ครับสองปีแล้วความหวานมันเพิ่มมากกว่าเดิมไหมครับหรือว่าก็ยังคงที่เหมือนเดิม
หวานเหมือนเดิมครับ
เออ
หรอไหม
มีเพิ่มเติมไหมครับ
ต้องถามเขา
รู้สึกไหมคะว่ามันเพิ่มเติมขึ้นไหมหรือมันยังไง
มันก็
ขึ้นขึ้นลงลง
หวาน หวานด้วยเหวี่ยงด้วยบางที <laughs> มันเหมือนพอพอพอผ่านไปในจุดหนึ่งคือแรกๆมันก็เป็นแบบ puppy love อะเนอะมันก็เป็นแบบพอมันจุดหนึ่งมันเริ่มเห็นตัวตนของกันและกันอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องที่ต้องปรับต้องจูนกันเป็นเรื่องปกติอะค่ะถึงต่อให้วันหนึ่งใช้ชีวิตคู่กันไปมันก็ต้องปรับต้องจูนกันอยู่ดีดังนั้นมันตอนนี้มันอยู่ใน stage ที่เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องของ ความจริงละมันไม่ได้อยู่กับเรื่องแบบตอนแรกๆมันก็แบบ into เพ้อฝันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาถึง stage ของความเป็นจริงเฮ้ยเราก็ยังยังอยู่ด้วยกันได้ยังยอมรับในข้อเสียแล้วก็ข้อดีของกันและกันได้
ได้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ยังมีงอนหรืออะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ยังมีบ้างมีงอนไหมคะ
ไม่ไม่งอนครับเพียงแต่ ก็จะมีจะเป็นอารมณ์เหวี่ยงมากกว่าคือทั้งคู่ทั้งคู่จะแบบขี้เหวี่ยง
คือเป็นคนคือต่างคนเป็นคนขี้รำคาญ
คือผัดกันเหวี่ยงเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ไอไอความขี้รำคาญคือหญิงก็จะเป็นคนที่คือหญิงเป็นคนเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดซ้ำๆเหมือนแบบพี่ไปไหนนะ พี่จอดรถชั้นไหนนะคือแต่เขาก็แบบถ้าถามเยอะๆเขาก็จะเป็นคนแบบพี่บอกหญิงแล้วหญิงต้องมีสติหญิงต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่เราบางทีเรารู้สึกว่าเขาก็จะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดของเขาบางทีเขาก็จะเงียบเขาจะไม่พูดอะไรเลยหญิงก็หันไปพี่ต้องพูดนะ พี่ต้องพูดว่าพี่คิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เหวี่ยงกันได้นาน
แล้วแล้วความตรงกลางมันคืออะไรพอมันเป็นอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมาความตรงกลาง
มันต้องปรับจูนกันยังไงเออ
คือต้องคุยกันนะครับ
ต้องคุยค่ะสุดท้ายก็คือต้องคุยแต่ว่าเรามีกฎกันว่าในหนึ่งวันเราจะไม่ไม่ไม่แบบทะเลาะกันจนถึงขั้นไม่คุยกันเลยอย่างน้อยเราต้องเคลียร์กัน
อ่าเพื่อ คือไม่ไม่โกรธข้ามวัน
อืมไม่กดคำว่ะ
แต่ไม่เคยถึงขั้นทะเลาะกันแบบหนักๆแบบ
ยังไม่
ไม่มีเลยค่ะลองดูไหมคะ
ไม่มี
ผมว่าคงต้องผ่านจุดนั้นไปก่อนถึงจะค่อยนั่น
เออ
ต้องต้องผ่านถึงจะข้ามด่าน up level ไปได้
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ใครจะเป็นคนขี้เหวี่ยงกว่ากันครับตัวพี่หรือพี่หญิง
รู้ตัวไหมคะ
พอๆกัน
จริงๆพอทะเลาะกันใครเป็นคนง้อใครก่อนเลย
คนผิดครับ คนผิดต้องง้อ
คนผิดต้องงอใช่
อืม
ก็ยอมรับอย่างล่าสุดหญิงผิด
เออ
<laughs> ก็งอใช่แต่แบบก็โชคดีที่เราเป็นคนที่กล้าพูดขอโทษโดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีทิฐิอะไรกัน
อืมอย่างตอนนี้ถ้าแต่งงานแล้วอารมณ์มันเปลี่ยนไหมครับจากความเป็นแฟนมันกลับไปเป็นคู่ชีวิตมัน อารมณ์มันเปลี่ยนไหมว่าเออจะต้องทำยังไงเราจะต้อง วางแผนแค่ไหน
ยังตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าถึงถึงจุดนั้นวันที่แต่งงานกันแล้วย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะอาจจะเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องปรับตัวกันแต่ว่าตอนนี้ก็แค่ให้มันไปเรื่อยๆของเรามีปรับตัวไปเรื่อยเรียนรู้กันไป
อืม
จริงๆมีคิดคิดด้วยไหมว่าแบบภาพเราจะเป็นยังไงคู่เรา
ก็มันเหมือน คู่เราก็ไม่ได้หวานนะ ก็คิดว่าคงคงเป็นเหมือนปัจจุบันนะครับ
อืมคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าเราคือจริงๆก็เป็นเป็นเหมือนเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันใช่ เราก็ไม่ได้เป็นคู่ที่แบบโอ้โหสวีทหรือว่าอะไรเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันตลอดเวลาไม่มีอะไร ไม่ได้
ควรควรอย่างเดียว
อะไร
ควรกันนะ
ควรใช่
เพื่อนๆเราแบบว่าพอรู้ว่าเรามีข่าวแล้วว่าจะแต่งงานกันเขาดีใจ ขนาดไหนครับ
มีคนถามถามเยอะ แต่ก็เดี๋ยววันนี้ได้บอกเลยว่าเออยังไม่นะยังนะอะไรเงี้ยยังไม่มียังไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบดีใจ แต่เดี๋ยวถ้าถ้ามีถ้ามีเลิกอะไรเดี๋ยวบอกแน่นอน
อืม
ครับ
จะมีแอบถามนะคะว่าสินสอดแพงไหม
คุณแม่บอกแม่เขาไม่เอา
พี่ไปเคลียร์กับแม่เอง
อ๋อ
เรื่องนี้เราจะไม่พูด
เดี๋ยวไปถามแม่อีกทีครับ
อ่า
แต่ก็มีเกรินๆไปแล้วใช่ไหมครับพี่ตุลเกริ่นกับแม่น้อยไปแล้วใช่ไหม ว่า
ว่า
ว่าจะมาแบบสู่ขอพี่หญิงเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยมีเกรินๆไปบ้างไหมครับ
ก็ ยังไม่ไม่ได้บอกแบบ เป็นเป็นทางการขนาดนั้นครับก็มีถ้าคุยกันก็บอกบอกคุยกับแม่น้อยบอกว่าเออผมคุยกับพ่อแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หญิงมีถามแม่ไหมคะว่าจะเรียกคืนแพงไหมอะไร
โอ้ยแม่เขาพูดอยู่ตลอดว่าแบบอยู่กับใครมีความสุขก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องความสุขของหญิง ถ้าหญิงมีความสุขแม่ก็มีความสุขบางทีเรื่องของตัวเลขบางทีมันมันไม่ได้เป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันวันวันเดียวอ่ะเออก็ไม่ได้เป็นสำคัญขนาดนั้นอยู่ที่ว่าเขาจะเขาจะเป็นคนที่เป็นผู้นำเราได้ไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
ฝั่ง
ฝั่งนะ
ข้ามเรือ